น้าท่านนายกตีครับกราบเรียนประธานรัฐสภาที่เคารพท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติตามที่ได้มีประกาศพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้กระผมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่7กันยายนพุทธศักราช2568และแต่งตั้งรัฐมนตรีเมื่อวันที่19กันยายนพุทธศักราช2568นั้นบัดน,นี้คณะรัฐมนตรีได้กำหนดนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินที่ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยมีความสอดคล้องกับหมวด5หน้าที่ของรัฐและหมวด6แนวนโยบายแห่งรัฐตามรัฐธรรมนูญแห่งรชาชอาณาจักรไทยพุทธศักราช2,560ตลอดจนยุทธศาสตร์ชาติพุทธศักราช2,561ถึง2,580เรียบร้อยแล้วคณะรัฐมนตรีจึงขอถแถลงนโยบายต่อรัฐสภาและพี่น้องประชาชน ให้ทราบถึงหลักการบริหารราชการแผ่นดินและนโยบายสำคัญของรัฐบาลโดยรัฐบาลภายใต้การนำของกระผมจะยึดหลักการสำคัญ3ประการได้แก่ 1. พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์สยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุขสามยึดมั่นในหลักนิติธรรมการบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมและการบริหารราชการแผ่นดินบนพื้นฐานของธรรมมาพิบาลเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติรัฐบาลได้เข้าสู่การบริหารราชการแผ่นดินภายใต้สถานการณ์ที่ ประเทศไทยกำลังเผชิญความไม่แน่นอนรอบด้านทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมืองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและภูมิรัฐศาสตร์ของโลกซึ่งปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อความสามารถในการแข่งขันของประเทศโอกาสในการสร้างไรายได้ของพี่น้องประชาชนและการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการ ด้วยระยะเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดและงบประมาณที่รัฐบาลไม่ได้เป็นผู้จัดทำทั้งยังทั้งยังเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยรัฐบาลจึงจำเป็นต้องเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาที่ประเทศกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ได้แก่ภัยด้านเศรษฐกิจภัยด้านความมั่นคงภัยด้านสังคมและภายด้านสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ควบคู่กับการต้องวางรากฐานของประเทศการขับเคลื่อนการพัฒนาความสามารถในการแข่งขันของประเทศอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตลอดจนการสร้างระบบเศรษฐกิจที่โปร่งใสเป็นธรรมและยั่งยืนการสร้างความมั่นคงความสงบเรียบร้อยและสันติสุขให้เกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมืองและการเสริมสร้างความไว้วางใจจากประชาชน การดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อลดปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติรัฐบาลนี้จะสนับสนุนการจัดทําประชามติและการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนและสร้างการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนเพื่อให้สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญและเพื่อ ทารงไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระหมหากระตัย์ทรงเป็นประมุขท่านประธานรัฐสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติรัฐบาลได้กำหนดนโยบายที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของประเทศเพื่อคืนความเชื่อมั่นและความสุขให้กับพี่น้องคนไทยดังนี้ด้านเศรษฐกิจหนึ่งสร้างไรายได้ลดรายจ่าย ให้กับพี่น้องประชาชนในการใช้ชีวิตประจำวันอาทิค่าพลังงานค่าน้ำดื่มสะอาดค่าโดยสารค่าผ่านทางเพื่อให้มีกำลังในการจับใจ่ายใช้สอยมากขึ้นโดยจัดทำโครงการคนละครึ่งการบริหารจัดการราคาสินค้าเกษตรให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมควบคู่กับการสร้างโอกาสในการสร้างรายได้และความสามารถในการแข่งขันและ ขอภัยครับและความสามารถในการแข่งขันแก่ผู้ค้ารายย่อยผู้ประกอบการรวมถึงเกษตรกร,กรและชุมชนในท้องถิน่นให้มั่นคงแข็งแรงผ่านกลไกความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอก,กชนและท้องถิน่นโดยมุ่งเน้นการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการเรียนรู้ทักษะใหม่หรือรีสกิลและการเพิ่มทักษะอัพสกิล เพื่อเพิ่มผลิตภาพ productivity และสร้างโอกาสให้คนไทยมีรายได้มากขึ้นและส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการผลิตไฟฟ้าภาคครัวเรือนและกิจกรรมทางการเกษตร <c oughs> เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนและชุมชนและเพิ่มพลังงานสีเขียวตามความต้องการของทุกภาคส่วนครับ 2. <c oughs> แก้ไขปัญหาหนี้สินและเพิ่มสภาพคล่อง บนพื้นฐานความเสี่ยงที่เป็นธรรมระหว่างสถาบันการเงินและผู้กู้โดย2.1หนี้ภาคประชาชนช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาหนี้รายบุคคลในระบบรายละไม่เกิน1 0แสนบาทเพื่อลดปัญหาหนี้ที่ทำให้คนไทยติดกับดักหนี้2.2เพิ่มสภาพคล่อง ให้แก่ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME รายละไม่เกิน1ล้านบาทควบคู่กับการสร้างระบบการเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้กับลูกหนี้ที่มีวินัยในการชำระหนี้โดยสม่ำเสมอการให้ความรู้ทางการเงินนวัตรกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่แก่ประชาชนและผู้ประกอบการรวมถึง สร้างโอกาสทางธุรกิจให้ผู้ประกอบการ SME ในการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐและภาคธุรกิจขนาดใหญ่ 3. เพิ่มโอกาสการออมของประชาชนรายย่อยให้ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ซื้อพันธบัตรรัฐบาลโดยสะดวกเพื่อสร้างรายได้เพิ่มจากดอกเบีย้ยที่เพิ่มขึ้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์สลากเพื่อการออม โดยการเงินจํานวนหนึ่งที่ผู้ซื้อสลากที่ไม่ถูกรางวัลให้มีเงินออมอันเกิดจากเงินที่กันไว้ c ฟื้นความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวโดยมุ่งเน้นการสร้างความปลอดภัย,แล,ยและการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวการปราบปรามการชอบอกงและการหลอกลวงนักท่องเที่ยวการจัดทำมาตรการ กระตุ้นให้นักท่องเที่ยวหันกลับมาทเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มขึ้นในช่วงที่เหลือของปี2568โดยให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวเมืองรองการจูงใจให้ภาคเอกชนปรับปรุงโรงแรมที่พักและแหล่งท่องเที่ยวผ่านกลไกภาษีการดึงดูดชาวต่างชาติให้พำนักในประเทศไทยระยะยาวและเพิ่มการใช้ใจ่ายต่อหัว ของนักท่องเที่ยวมากขึ้น 5. เร่งแก้ไขปัญหาผลกระทบจากสงครามการค้าโดย 5.1. จัดตั้งทีมไทยแลนด์ประกอบด้วยกระทรวงต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์และผู้แทนการค้าไทยเพื่อยกระดับการค้าเสรีกับคู่ค้าเดิมและดำเนินการเชิงรุกในการเปิดตลาดใหม่เพิ่มขึ้นอาทิตะวันออกกลาง แอฟริกายุโรปตะวันออกเอเชียใต้และลาตินอเมริการวมทั้งผลักดันให้ประเทศไทยเข้าเป็นสมาชิกองค์กรเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ Organization for Economic Cooperation and Development เพื่อดึงดูดการค้าและการลงทุนจากต่างประเทศ5.2ดูแลและสนับสนุนผู้ประกอบการ โดยเฉพาะ SME และเกษตรกร,กรที่ได้รับผลกระทบรุนแรงจากมาตรการภาษีของสหรัฐอเมริกาการสกัดปัญหาการสวมสิทธิ์ถิ่นกำเนิดสินค้าและการป้องกันการทุ่มตลาดร่วมมือกับภาคเอกชนในการเจรจารายละเอียดรายสินค้าที่เกิดขึ้นจากมาตรการภาษีของสหรัฐอเมริกาเพื่อเตรียมการรองรับมาตรฐาน มาตรการด้านการค้าของสหรัฐอเมริกาอาทิการจัดทำมาตรการในการส่งเสริมการใช้สินค้าอุตสาหกรรมและชิ้นส่วนที่ผลิตภายในประเทศเป็นหลักการกำหนดมาตรฐานอุตสาหกรรมของสินค้ากลุ่มเป้าหมายพร้อมทั้งกำหนดมาตรการมิให้นำเข้าสินค้าเกษตรที่มีการเผาจากประเทศเพื่อนบ้านเพื่อลดปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 5.3สร้างสภาพแวดล้อมการลงทุนที่ทันสมัยและเอื้อต่อการแข่งขันในปัจจุบันและอนาคตโดยปรับปรุงกฎระเบียบและขั้นตอนการอนุญาตให้สะดวกโปร่งใสและเป็นมิตรต่อผู้ประกอบการการปรับระบบส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศในอุตสาหกรรมเป้าหมายโดยเฉพาะ อุตสาหกรรมดิจิตัลและปัญญาประดิษฐ์เซมิคอนดักเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงยานยนต์สมัยใหม่อาหารแห่งอนาคตพลังงานสะอาดและอุตสาหกรรมชีวภาพรวมทั้งส่งเสริมให้นักลงทุนจากต่างประเทศจัดตั้งบริษัทร่วมทุนกับบริษัทของไทยและสร้างห่วงโซ่การผลิตภายในประเทศจากผู้ประกอบการไทย เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการยกระดับศักยภาพของผู้ประกอบการในประเทศด้านความมั่นคง 6. เร่งแก้ไขปัญหากรณีพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชาด้วยแนวทางสันติภาพเพื่อนำความมั่นคงปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนตามบริเวณชายแดนโดยเร็วและรักษาไว้ซึ่งอธิปไตย และเขตแดนที่เป็นของไทยโดยชอบโดยชอบทำตามเส้นเขตแดนที่เป็นสากลรวมถึงดำเนินการยุติความขัดแย้งผ่าน,นกลไกการเจรจาทางการทูตที่เหมาะสมควบคู่กับการป้องกันประเทศที่เข้มแข็งตลอดจนทำประชามติเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพิจารณาตัดสินใจ ให้ความเห็นต่อการยกเลิกบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ระหว่างไทยกัมพูชานอกจากนี้รัฐบาลจะดำเนินนโยบายต่างประเทศในเชิงรุกที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกรวมทั้งเสริมสร้างความมั่นใจและสถานะของไทยในเวทีโลกและเวทีระหว่างประเทศ 7. เร่งแก้ไขปัญหา ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยรัฐบาลจะเร่งรัดปรับแนวทางการดำเนินงานเพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมในด้านการสร้างส,างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนคู่ขนานไปกับการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนด้านสังคม8 ปราบปรามการพนันผิดกฎหมายทุกรูปแบบอย่างจริงจังไม่สนับสนุนให้มีการประกอบธุรกิจการพนันทุกชนิดให้เป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมายไม่สนับสนุนเอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ที่มีธุรกิจการพนันรวมถึงการพนันที่แฝงมาในรูปของกีฬาอาทิโป๊กเกอร์และจะดำเนินการแก้ไขพระราชบัญญัติการพนัน และกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องเพื่อควบคุมและลดการอนุญาตการเล่นการพนัน,นให้ได้มากที่สุด 9. รักษาหลักนิติธรรมอย่างเคร่งครัดโดยให้ถือว่าการกระทําของเจ้าพนักงานของรัฐในกรณีเหล่านี้เป็นการกระทําความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงและต้องดำเนินการทางอาญาอย่างเด็ดขาด9.1 การละเว้นการบังคับใช้กฎหมายในการดำเนินการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดบ่อนการพนันและการพนันออนไลน์อาชญากรรมข้ามชาติภัยไซเบอร์การสร้างข่าวปลอมและการหลอกลวงประชาชนในรูปแบบต่างๆข้อจุการใช้กฎหมายและเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อประโยชน์ทางการเมือง 10. ขจัดทุจริต และประพฤติิชอบอย่างเด็ดขาดและจริงจังโดยร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมเพื่อย,ยกระดับความเชื่อมั่นของประชาชนและนานาประเทศ11พิทักษ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนา และศาสนาอื่นโดยดำเนินมาตรการป้องกันและขจัดการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นโดยในส่วนของพระพุทธศาสนารัฐบาลจะดำเนินการโดยพระสังฆราชอนุมัติด้วยความเห็นชอบของมหาเถระสมาคมด้านภัยธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม12เร่งติดตั้งเครื่องมือเตือนภัยและพัฒนา เรือข่ายการเตือนภัยพิบัติโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงเยียวยาและฟื้นฟูให้ประชาชนผู้ประสบภัยโดยเร่งด่วนโดยเน้นการนำข้อมูลของส่วนราชการส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปไปปฏิบัติในพื้นที่อย่างจริงจังการอนุรักษ์ฟื้นฟูและรักษาทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างยั่งยืน การส่งเสริมการใช้พื้นที่ป่าและป่าชุมชนอย่างถูกต้องรวมถึงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ13ผลักดันสังคมคาร์บอนต่ำโดยประกาศให้ไทยบรรลุเป้าหมายการปล่อยกา๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์ ภายในปีพุทธศักราช2593หรือเนตซีโรในคิทศักราช250 0เพื่อรับมือกับการค้าระหว่างประเทศและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดย13.1ส่งเสริมและสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาดอาทิพลังงานแสงอาทิตย์ในชุมชนและหน่วยงานของรัฐ การใช้ยานยนต์ไฟฟ้าและระบบขนส่งสาธารณะรวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานโดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรม13.2พัฒนายกระดับวิถีเกษตรกรไปสู่กเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยเน้นการป้องกันและลดการเผาในภาคกเกษตรในภาคการเกษตรเพื่อลดปัญหาฝุ่นละออง P.M. 2.5 13.3จหัดตั้งตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตที่ได้มาตรฐานสากลและผลักดันกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญให้มีผลบังคับใช้โดยเร็วอาทิร่างพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศพศด้านการบริหารภาครัฐการปฏิรูปกฎหมาย14 เร่งรัดการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลที่เชื่อมโยงกันทั้งระบบควบคู่กับการผลักดันการเปิดเผยข้อมูลเปิดของภาครัฐและเสนอร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับการบริหารภาครัฐให้ทันสมัยมีประสิทธิภาพและอำนวยความสะดวกให้ภาคธุรกิจและประชาชนมีการบูรณาการทำงานร่วมกันอย่างแท้จริงระหว่าง หน่วยงานของรัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมรวมถึงสามารถรองรับการบริหารราชการแบบจำลองเสมือนจริงหรือแซนบ็อกและการบริหารจัดการภาวะวิกฤตยอย่างเป็นระบบ 15. เร่งรัดการปฏิรูปกฎหมายกฎระเบียบโดยยกเลิกกฎหมายกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรค และสร้างภาระที่ไม่จำเป็นแก่ประชาชนและภาคธุรกิจที่เรียกว่ากิโยตินการริเริ่มเสนอกฎหมายที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจแพลตฟอร์มดิจิทัลและผลักดันการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีดิจิทัลที่เปลี่ยนไปและจัดตั้งคณะทำงานติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาล ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติครับนอกจากนโยบายสำคัญเพื่อจัดการปัญหาเฉพาะหน้าข้างต้นรัฐบาลจะดำเนินการให้สอดคล้องกับหน้าที่ของรัฐแนวนโยบายแห่งรัฐและยุทธศาสตร์ชาติตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งรชาชอาณาจักรไทยพุทธศักราช2560มาตรา 162โดยจะผลักดันการพัฒนาตามแนวนโยบายแห่งรัฐและยุทธศาสตร์ชาติทั้ง6ด้านในช่วงเวลาของการบริหารราชการแผ่นดินอย่างต่อเนื่องอาทิการดำเนินการให้คนไทยทุกช่วงวัยทุกกลุ่มเข้าถึงสิทธิการศึกษาและระบบสาธารณสุขอย่างทั่วถึงเท่าเทียม การผลักดันกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูประบบการศึกษาเช่นกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติเป็นต้นเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของนวัตรกรรมการเรียนรู้ซึ่งจะทำให้คนไทยมีความรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตและสอดคล้องกับสังคมในอนาคตรวมทั้งใช้สื่อและสื่อสารมวลชน ในการปลูกฝังค่านิยมและวัฒนธรรมที่ดีของคนในสังคมการพัฒนาบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพควบคู่กับการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นและการแพทย์แผนไทยการส่งเสริมและพัฒนาการสร้างเสริมสุขภาพเพื่อให้คนไทยมีสุขภาพทางกายและจิตใจที่ดีการวางรากฐานการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศ ไปสู่ยุคใหม่จากเดิมที่เน้นปริมาณไปสู่การสร้างมูลค่าโดยยกระดับภาคกเกษตรกรรมของไทยไปสู่กเกษตรอัจฉริยะเพื่อเพิ่มผลิตภาพลดความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติและสร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัยของอาหารการวางรากฐานเพื่อให้ภาคเอกชนโดยเฉพาะ SME 9ก้าวทันโลก ควบคู่กับการยกระดับโครงสร้างสู่อุตสาหกรรมเป้าหมายอาทิการสนับสนุนให้ผู้ประกอบการเข้าถึงเทคโนโลยีที่เหมาะสมในราคาที่จับต้องได้การยกระดับผลิตภาพการผลิตเพื่อลดต้นทุนเพิ่มคุณภาพและต่อยอดนวัตกรรมการผลักดันกฎหมายสำคัญเพื่อรองรับอุตสาหกรรมยุคใหม่การพัฒนา โครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณูปโภคให้รองรับการพัฒนาประเทศควบคู่กับการส่งเสริมให้ประชาชนทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในโครงการขนาดใหญ่การกำกับให้มีการจัดสรรและการใช้ประโยชน์ของขึ้นความถีสิทธิในการเข้าใช้วงจรเข้าใช้วงโครจรดาวเทียม ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและประเทศโดยรวมการสืบสารต่อยอดโครงการพระราชดำร,ร,ริและโครงการตามแนวพระราชดำร,ร,ริเพื่อความยั่งยืนในการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการสนับสนุนให้มีการเปิดเผยข้อมูลและสร้างการมีส่วนร่วมในการควบคุมและแก้ไขปัญหาด้านมลพิษ การกำหนดผังเมืองและการบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้การพัฒนาพื้นที่เป็นไปอย่างเหมาะสมรวมถึงการบริหารจัดการที่ดินเพื่อให้ประชาชนสามารถมีที่ทำกินได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรมตลอดจนการพัฒนาระบบรายได้และบริหารสินทรัพย์ของภาครัฐให้เข้มแข็งรัฐบาล มีความมุ่งมั่นที่จะบริหารราชการแผ่นดินและขับเคลื่อนนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าควบคู่กับการิเริ่มวางรากฐานประเทศเพื่อนำพาประเทศไทยให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างเต็มกำลังความสามารถในช่วงเวลาของรัฐบาลด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและมีคุณธรรมโดยยึดประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้ง และสร้างความเชื่อมั่นในการดำเนินนโยบายการคลังให้น่าเชื่อถือมีวินยัยโปรง่งใสมีประสิทธิภาพคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศโดยรวมภายใต้กรอบวินัยการเงินการคลังและการเสริมสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจโดยการดำเนินนโยบายจะใช้จะใช้จ่ายจากแหล่งเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณ อาทิเงินกู้การให้เอกชนเข้าร่วมลงทุนการระดมทุนผ่านกองทุนเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยเน้นการบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช2569เป็นหลักและจะใช้จ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดด้วยความรอบคอบกำกับการใช้จ่ายเงินนอกงบประมาณ ให้มีประสิทธิภาพและส่งเสริมบทบาทภาคเอกชนในการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเพื่อส่งเสริมการลงทุนและลดภาระหนี้สาธารณะของประเทศในระยะยาวกระผมในฐานะนายกรัฐมนตรีจะดำเนินการทุกวิถีทางในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลให้สามารถแก้ไขปัญหา ของประเทศพร้อมกับการวางรากฐานในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนในทุกมิติเพื่อความอยู่ดีมีสุขของพี่น้องประชาชนชาวไทยขอบพระคุณครับครับขอบคุณท่านนายกเีนครับรัฐภานะครับขอต้อนรับ